ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ความเร็วในการทำเงินของเฉียนหงหยานั้นทำให้มาหลานโกรธและอิจฉาอย่างมาก ในขณะนี้ เธอตระหนักในใจของเธอจริงๆว่าเฉียนหงหยานพลิกกลับอย่างรวดเร็วและรุนแรงด้วยอัตรารายได้หลายหมื่นดอลลาร์ต่อวัน รายได้ต่อปีของเฉียนหงหยานนั้นอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ ล้านเป็นอย่างน้อย อย่ามองว่ามาหลานอาศัยอยู่ในบ้านพักที่มีเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านหยวน ถ้าเธอหาเงินได้จริงๆเธอคงไม่สามารถหาเงินได้มากมายขนาดนี้ในแปดชั่วอายุคน ยิ่งกว่านั้น แม้ว่ามาหลานจะไม่เข้าใจอินเทอร์เน็ต แต่เธอก็ตระหนักถึงกระแสดังกล่าว เช่นกัน และพูดด้วยดวงตาสีแดง เฉียนหงหยานเป็นแม่ไก่ที่ฟักไข่ทองคำ และตามกระแสนี้ ในขณะที่มันยังคงพัฒนาต่อไป ไข่ที่ไก่ตัวนี้วางไข่คงจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันทำรายได้วันละหลายหมื่น อีกไม่นานอาจจะหลายแสนวัน แล้วมันก็จะทำเงินได้หนึ่งร้อยล้านต่อปี เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ มาหลานก็น้ำตาไหล และตะโกนเสียงดัง พระเจ้า เจ้าทำให้ไอสารเลวอย่าง เฉียน หงหยาน ล้มได้อย่างไร ต่อให้เจ้าความสุดนัก เจ้าก็ความนางไม่ได้ เซียวชูหราน ทนไม่ได้อีกต่อไป และรีบปลอบโยน แม่ ใช้ชีวิตของเราให้ดีเถอะ จะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นทำไม อย่าให้เรื่องของคนอื่นมากกระทบอารมณ์ของเรามาหลานร้องไห้ และพูดว่าคุณรู้อะไรไหม การเฝ้าดูเธอทำเงินนั้นไม่สบายใจยิ่งกว่าการสูญเสียมันด้วยตัวเอง หากพระเจ้าเห็นด้วย ฉันยอมใช้ขาอีกข้างของฉันแลกซากปรักหักพังของ เฉียน หงหยาน และกลับคืนสู่ร่างเดิมเสี่ยวชูหราน ถามด้วยท่าทางงุนงง แม่คุณทำไมคุณทำแบบนี้คุณไม่เข้าใจมาหลานนอนอยู่บนเตียง และร้องไห้เสียงดัง ปากของเธอสำลักด้วยความเจ็บปวด ในชีวิตของฉัน ฉันถูกคนสองคนรังแกอย่างเลวร้ายที่สุด คนหนึ่งคือนางเซียว และอีกคนคือ เฉียน หงหยาน ในโลกนี้ ทุกคนสามารถมีชีวิตที่ดีได้ เย่เฉิน ถอนหายใจ และคิดกับตัวเองว่า ชั้นล่างคือพ่อตาที่เลิกรากับความรัก และร้องไห้เพื่อพ่อ และแม่ของเขา ชั้นบนคือแม่ภรรยาที่อิจฉา เฉียน หงหยาน ร้องไห้ และโหยหวน ดวงวันนี้ดูจะไม่เอื้ออำนวยต่อความปรองดองในครอบครัวในเวลานี้ จู่ๆหมาหลานก็จำอะไรบางอย่างได้ และโพล่งออกมา ให้ตายเถอะ ฉันจะบ่นเธอบนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นๆ ถ้าไม่ได้ผล ฉันจะไปที่สำนักงานใหญ่ของกลุ่มวิดีโอสั้นอีกแห่ง วัน และดึงป้ายที่ประตูสำนักงานใหญ่ของพวกเขาเพื่อประท้วงพูดอะไรก็ได้เราต้องเปิดโปงคำโกหกของเฉียน หงหยาน ฉันไม่เชื่อว่าหัวหน้าของแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นนี้สามารถนั่งดูนักต้มตุ๋นทำเงินบนแพลตฟอร์มของพวกเขาได้เย่เฉิน สัมผัสจมูกของเขาเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ หัวหน้าของแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น เขากำลังพูดถึงตัวเขาเองไม่ใช่ หรือนานมาแล้ว เย่เฉินได้ขอให้ทางซื่อไห่ซื้อแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นยอดนิยมนี้ ในเวลานั้น อีคอมเมิร์ซที่ถ่ายทอดสดยังไม่ทรงพลังนัก ดังนั้น เขาจึงโกงอย่างแน่นอน ขณะนี้อีคอมเมิร์ซการถ่ายทอดสดกำลังเฟื่องฟูแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นนี้ได้กลายเป็นช่องทางการขายการถ่ายทอดสดที่ใหญ่ที่สุดในจีน มูลค่าของแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า หรือสามเท่า และกำไรลอยตัวของตัวเองก็เกินหนึ่งร้อยพันล้านหยวนแล้ว หากคุณถือไว้ต่อไป และรอให้แพลตฟอร์มออกกระดาษคำตอบที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วในระยะเวลาสามปี ตราบใดที่เผยแพร่สู่สาธารณะใน แนสแด็ก มูลค่าตลาดจะอยู่ที่อย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่านั้น นี่คือวิธีที่ทุนทำเงิน มองหาโครงการ ซื้อเขาราคาที่ต่ำ แล้วรอให้ลมมา ปีเตอร์ ทีน นักลงทุนคนแรกที่ลงทุนใน Facebook Angel Round ลงทุน ห้าแสน เหรียญสหรัฐใน Facebook และเมื่อเขาออกจากตลาดในที่สุด เขาได้ตั้งค่าเต็มพันล้านเหรียญสหรัฐอัตราผลตอบแทนสูงถึง สองหมื่น เท่า และนี่คือสิ่งที่อันเฉิงชีแม่ของเย่เฉินทำได้ดีที่สุด บริษัทในซิลิคอนแวลลีย์ส่วนใหญ่ที่เธอลงทุนมีการเติบโตมากกว่าหมื่นเท่า เป็นเพราะเย่เฉินเริ่มแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นตั้งแต่เนิ่นๆดังนั้น เขาจึงให้ความสำคัญกับการถ่ายทอดสดในปัจจุบันมากขึ้น เขาชัดเจนมากว่ามีผู้ประกาศข่าวมากมายเช่น เฉียนหงหยานบนอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ว่าพวกเขาจะสร้างเรื่องราวอะไร บุคลิกแบบไหนที่จะตั้งเป้าหมายสูงสุดของพวกเขามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และนั่นคือการสร้างรายได้ แม้แต่บรรดามหาเศรษฐีที่โพสต์คฤหาสน์มูลค่าหลายร้อยล้าน หรือพันล้านดอลลาร์ในคฤหาสน์ทั้งๆที่พวกเขาไม่มีอะไรทำ โพสต์วิดีโอบนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น ดำเนินการถ่ายทอดสด และขายสินค้าบนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นทุกวัน อันที่จริง มันก็แค่เพื่อทำเงิน ยิ่งไปกว่านั้น มันไม่ใช่รุ่นที่สองที่ร่ำรวย แต่เป็นสคริปต์ที่สร้างขึ้นโดย บริษัทนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ทางอินเทอร์เน็ตอย่างสมบูรณ์ ในฐานะหัวหน้าของแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น แม้ว่าเย่เฉินยังรู้สึกว่าคนอย่างเฉียนหงหยาน และสิ่งนี้ค่อนข้างต่ำ แต่เขาก็รู้ดีเช่นกันว่านี่เป็นตัวแทนของทิศทางของตลาด และกฎหมายของธุรกิจ คนส่วนใหญ่ในประเทศเป็นชนชั้นแรงงานธรรมดา หรือแม้แต่ชาวนา นี่คือตลาดที่กำลังจมซึ่งทุกบริษัทกำลังแย่งชิงกัน และยังเป็นเป้าหมายของผู้ประกาศข่าวทางอินเทอร์เน็ตเหล่านี้ด้วย หากคุณไม่ไม่อนุญาต เมื่อผู้คนและสิ่งต่างๆดังกล่าว ปรากฏบนแพลตฟอร์มของตนเอง ผู้ประกาศข่าวเหล่านี้จะเปลี่ยนแพลตฟอร์มเพื่อสร้างเรื่องราวเดียวกัน และด้วยวิธีนี้แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นของคุณจะถูกแบ่งตาม host และ traffic โดยคู่แข่งรายอื่น ซึ่งจะนำไปสู่การล่มสลายของทั้งหมด บริษัทอินเทอร์เน็ตที่มีชื่อเสียงหลายแห่งในตอนนั้นล้มเหลวในการดำเนินการที่ถูกต้อง และในที่สุดก็สูญเสียทุกอย่างไป ดังนั้นเขาจึงเลิกพยายามเกลี้ยกล่อมมาหลาน แต่พูดกับเสี่ยวชูหรานว่า ที่รัก ออกไปกันเถอะ ให้แม่สบายใจเสี่ยวชูหราน พยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ และพูดกับมาหลาน แม่ คุณปรับเองได้ เย่เฉิน และฉันจะออกไปก่อน มาหลานไม่สนใจพวกเขาทั้งสอง นอนอยู่บนเตียงร้องไห้ไม่หยุด เซียวฉางคุณที่ชั้นล่าง เพราะสิ่งที่เย่เฉินพูดนั้นบีบคั้นหัวใจ เขานั่งอยู่คนเดียวบนพื้นหน้าโซฟาพร้อมกับคาบบุหรี่ไว้ในปาก เอนหลังพิงโซฟาโดยงอขา สูบบุหรี่ และร้องไห้เหมือนมาหลาน เย่เฉิน ก็หมดหนทางเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงพูดกับเซียวชูหราน ที่รัก ทำไมเราไม่ปล่อยให้มันอยู่คนเดียว และปล่อยให้พวกเขาปรับตัวอย่างช้าๆเซียวชูหรานถามเย่เฉิน พ่อของฉันเป็นอย่างไรบ้าง ก็ร้องไห้ตลอดเวลา เย่เฉินถอนหายใจ ยักไหล่ และพูดว่าทุกวันนี้พ่อทรุดโทรมลงมาก ไม่ใช่เพราะเขาทำงานได้ไม่ดีในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเซียวชูหรานถามด้วยความประหลาดใจทำไมล่ะเย่เฉินพูดเบาๆ เพราะป้าฮัน มาหลานไม่เคยรู้ว่าฮันเหมยชิงกลับมาที่จินหลิง แต่เซียวชูหรานรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี ในตอนแรกมาหลานถูกส่งเข้าคุกเพราะขโมยเงินของเย่เฉิน แต่เซียวฉางคุณวิ่งไปที่สนามบินในชุดสูทและรองเท้าหนังเพื่อพบกับฮันเหมยชิง และพอล ลูกชายของเธอ และต่อมาก็เชิญพวกเขาไปทานอาหารเย็นที่บ้าน ในสายตา เธอเห็นได้ว่าพ่อของเธอยังคงคิดถึงอาหารและยังมีความรู้สึกลึกๆกับเธอ เธอโกรธพ่อของเธอเพราะเหตุนี้ ต่อมาหลังจากที่เธอรู้เรื่องเหล่านั้นเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอ เธอก็ไม่เคยพูดถึงสิ่งเหล่านี้ต่อหน้าพ่อเธอ เมื่อเธอได้ยินเย่เฉินพูดว่าพ่อของเธอสุดโทมเพราะป้าฮัน เธอรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น เย่เฉินอธิบายว่าป้าหอไม้หันอากาศนอยู่กับคนอื่น คนที่ดีกว่าพ่อหลายเท่า พ่อรับไม่ได้กับการกระทำแบบนี้ ทุกวันนี้เขาจึงสูบบุหรี่และดื่มคนเดียว นี่เซียวชูหราน ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือกังวลดี ในฐานะลูกสาวของเซียวฉางคุณ และมาหลานเธอไม่ต้องการให้พ่อของเธอรักผู้หญิงคนอื่นอย่างสุดหัวใจ อย่างไรก็ตาม หลังจากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของเขา และน้าฮั่นในตอนนั้น เซียวชูหรานรู้สึกเห็นอกเห็นใจเล็กน้อยต่อความทุกข์ทรมานภายในใจของพ่อของเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอพูดอย่างหมดหนทาง บางครั้งฉันรู้สึกว่าพ่อกับแม่ของฉันไม่คู่ควรเลย แต่บางครั้งฉันรู้สึกว่าทั้งสองคนนี้เหมือนเป็นคู่ที่สวรรค์สร้างมาให้เลย ลูกเอ๋ย ฉันหวังว่าทั้งสองคนจะสบายใจ และมีชีวิตที่ดี ช่วงเวลานี้ ปีนัง ประเทศมาเลเซีย หลินว่านเอ๋อได้รับเอกสารประจำตัวครบชุดที่ลงนามโดยหลินเสี่ยวว่านเช่นเดียวกับสูติบัตร และแฟ้มบุคลากรตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมปลาย การสร้างไฟล์ชุดนี้เป็นเรื่องง่าย แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะซิงโครไนไฟล์เหล่านี้กับข้อมูลทางการของรัฐบาลมาเลเซียอย่างสมบูรณ์ แต่ชิวหญิงชานทำได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้น เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างปลอดภัย เขาขอให้ญาติห่างๆของเขาโดยเฉพาะเพื่อจดจำสคริปต์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับหลินเสี่ยวว่าน และแม้แต่ครู และผู้อำนวยการของโรงเรียนทุกแห่งที่หลินเสี่ยวว่านศึกษาในไฟล์ก็จำสคริปต์เหล่านี้ด้วยหัวใจ ภาพชั้นเรียน และโรงเรียนทั้งหมดที่หลินเสี่ยวว่านอ่านในไฟล์ของเธอได้รับการแก้ไขโดยมืออาชีพ เช่น การเพิ่มชื่อของหลินว่านเอ๋อในภาพถ่ายจบการศึกษาของเธอ ภาพถ่ายของเธอใน แม้แต่ภาพถ่ายชีวิตมากมาย หรือแม้แต่ภาพถ่ายการประชุมกีฬา และทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ปรากฏบนร่างของเธออย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่มีร่องรอยของการดัดแปลงใดๆเลย บางทีนักเรียนในชั้นเรียนเหล่านี้ หลังจากเห็นเนื้อหาเหล่านี้แล้ว อาจสงสัยว่าพวกเขาลืมส่งคืนเพื่อนร่วมชั้นคนดังกล่าว จริงๆ หรือไม่ อย่างไรก็ตาม มีการใช้มาตรการรักษาความลับบางอย่างสำหรับเนื้อหาที่ถูกดัดแปลง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่นักเรียนที่อยู่ในชั้นเรียนเดียวกับหลินว่านเอ๋อในไฟล์จะเห็นเนื้อหาเหล่านี้ นอกจากนี้ยังรับประกันความปลอดภัยของตัวตนของหลินเสี่ยววานในระดับที่สูงขึ้น ชิวหญิงชานสามารถทำเช่นนี้ได้เนื่องจากกฎฐานะทางสังคมที่แข็งแกร่งของเขาในนันยาง และภูมิหลังเครือข่ายที่ยังรากลึกของเขาที่นี่ ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ หลินว่านเอ๋อขอให้ชิวหญิงชานใช้ตัวตนปลอมดังกล่าว แต่จริงๆแล้วมันถูกเตรียมไว้สำหรับเย่เฉิน เพียงผู้เดียว เธอรู้ว่าหลังจากที่ได้เห็นเย่เฉิน แล้วเย่เฉินจะต้องสงสัยในตัวเองอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจะตรวจสอบตัวตนของเธออย่างแน่นอน ตราบใดที่มันสามารถทำให้เขาดูไร้ที่ติ ชุดของอดลักนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ หลังจากที่ชิวหญิงชันให้เอกสารระบุตัวตนทั้งหมดแก่หลินว่านเอ๋อ เขาก็กล่าวด้วยความเคารพ คุณ ฉันได้ทักทาย มหาวิทยาลัยจินหลิง แล้ว และพวกเขาได้ส่งคำแนะนำที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโรงเรียน และวิชาเอกต่างๆ คุณสามารถเลือกวิชาเอกใดก็ได้ตามต้องการ หลังจากที่คุณเลือกแล้ว พวกเขาจะออกจดหมายรับเข้าเรียนให้คุณหลินว่านเอ๋อพยักหน้าเบาๆ และพูดด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ถ้าสะดวกช่วยฉันจัดเที่ยวบิน ฉันจะออกเดินทางแต่เช้าพรุ่งนี้เช้า ชิวหญิงชาญลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงพูดด้วยความเคารพ คุณ ฉันมีคำขอที่ไร้ความปราณี ฉันขอท้าให้คุณตกลง หลินว่านเอ๋ยยิ้ม และพูดว่า พูดเลย ชิวหญิงชานโค้งคำนับ และพูดว่า ฉัน และฉันหวังว่าจะได้ไปที่ จินหลิง กับคุณ ในแง่หนึ่งฉันหวังว่าฉันจะสามารถใช้รายชื่อที่ฉันสะสมใน จินหลิง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อช่วยคุณปูทาง และรับรองหนังสือในจินหลิง จินหลิงสะดวกกว่า ในทางกลับกัน เจียนเน่ย่อย่างกลับไปหลายปีแล้ว เราแก่แล้ว และนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะกลับไป หลินว่านเอิมเมมริมฝีปากของเธอ และคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็พยักหน้าแล้วพูดว่าไปกันเถอะ ซุนจี้ตงกำลังจะไปจินหลิงเพื่อพบฉัน คุณจะได้ทันวันเก่าๆเซียวหญิงซานมีความสุขมาก และรีบพูดว่า ขอบคุณ นางสาวเฉิงเฉิง จากนั้นฉันจะจัดการที่นี่ และบินตรงจากปีนังไปยังจินหลิงพรุ่งนี้เช้า ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป